การจะเลิกจนได้เราก็ต้องล้างนิสัยยากจนออกให้หมดก่อน และจะเป็นคนรวยได้เราก็ต้องสร้างนิสัยของคนรวยหรือว่านิสัยเศรษฐีให้เต็มที่ แล้วเมื่อเราเต็มไปด้วยนิสัยของเศรษฐีแล้ว ก็ไม่มีทางอื่นได้เลยค่ะ นอกจากเป็นเศรษฐีอย่างเดียว เพราะฉะนั้นเดี๋ยวนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องของการเปลี่ยนยาจกให้เป็นเศรษฐีสามารถทำได้ยังไงบ้าง ข้อหนึ่งเลยค่ะก็คือความขยันก่อนเลย ยาจกทั้งหลายเนี่ยมักจะมีนิสัยที่ขยันในเรื่องไร้สาระ ก็เลยพาชีวิตไปพบปะแต่เรื่องไร้ค่า แม้จะขยันมาก แต่ก็เจริญน้อยหรือว่าเผลอๆนะ ก็อาจจะถอยหลังเข้าคลองเลยก็ได้ แต่ถ้าคุณอยากจะเป็นเศรษฐี คุณก็จะต้องขยันในเรื่องที่มีสาระที่จะทำให้เกิดความเจริญ เกิดประโยชน์สุขให้กับชีวิตได้จริงๆ เพราะฉะนั้นชีวิตจะก้าวหน้า ก็ตามลำดับนี้แหละ ต้องทำให้มันมีสาระ ทำให้มันเกิดประโยชน์ ข้อที่2 คือการสร้างสรรค์ ยาจกส่วนใหญ่จะมีนิสัยที่อนุรักษ์เป็นชีวิตจิตใจ จะสนใจแต่สิ่งเก่าๆ แล้วก็พยายามรักษาความเก่าเอาไว้ให้คงอยู่ แต่ถ้าคุณอยากที่จะเป็นเศรษฐี คุณก็ต้องมีนิสัยในการสร้างสรรค์เป็นชีวิตจิตใจ สนใจสิ่งใหม่ๆ แล้วก็มุ่งมั่นพัฒนาทุกสิ่งทุกอย่างให้ดีขึ้น ข้อที่ 3 คือความเชื่อมั่น ยาจกทั้งหลายมักจะไม่เชื่อมั่นในตัวเอง และในสิ่งที่ตัวเองกระทำ ก็เลยไม่ค่อยที่จะทำอะไร เมื่อทำก็จะทำแบบกล้าๆกลัวๆ เพราะฉะนั้นงานแต่ละอย่างก็จะออกมาได้ผลไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่ถ้าเกิดว่าคุณอยากที่จะเป็นเศรษฐี คุณก็ต้องเชื่อมั่นในตัวเอง และก็เชื่อในการกระทำของตัวเอง หากตัวคุณเองพยายามทำด้วยปัญญา มันย่อมต้องได้ผล พยายามแล้วพยายามอีก พัฒนาแล้วพัฒนาอีกจนสำเร็จมากขึ้น ข้อที่ 4 เรื่องของการจัดการ ยาจกทั้งหลายมักจะชอบทำทุกอย่างด้วยตัวเอง โดยตั้งข้อรังเกียจคนอื่น ไม่ไว้ใจใคร และก็ไม่ได้ใช้ประโยชน์จากใครอย่างเต็มค่า แม้ว่าทำมาก แต่ก็จะมีค่าเพียงเล็กน้อย แล้วก็จะมีความจำกัดมาก แต่ถ้าคุณอยากที่จะเป็นเศรษฐี คุณก็จะต้องแบ่งงาน แบ่งภาระ แบ่งกันทำ แบ่งกันสำเร็จ แล้วก็แบ่งประโยชน์กันให้ลงตัว แล้วก็จะมีคนมากมายยินดีที่จะช่วยสานกิจการของคุณให้ใหญ่ยิ่งขึ้นไป ข้อที่ 5 เรื่องของการวางตัว ยาจกทั้งหลายมักจะมีนิสัยเรื่องมาก คนก็จะเบื่อหน่ายเขาแล้วก็พยายามหลีกหนีเมื่อมีโอกาส แต่ถ้าคุณอยากที่จะเป็นเศรษฐี คุณจะต้องวางตัวเรียบง่าย ทำตัวน่ารัก คนอื่นก็จะชอบอยู่ใกล้คุณ แล้วก็ยินดีร่วมกิจการด้วยตามโอกาส ข้อที่ 6 การกินอยู่ ส่วนใหญ่แล้วยาจกทั้งหลาย มักจะมีนิสัยชอบแต่งกายแบบชุยๆ พอเข้างานก็แต่งหรูเลิศสุดๆเลย นิยมทำตัวให้เด่น เพื่อที่จะได้เรียกร้องความสนใจ แต่เศรษฐีทั้งหลายชอบการแต่งกายเรียบร้อย มีสไตล์สากลที่ใช้ได้สารพัดงาน ไม่ต้องมีมากมายหลายเครื่องแบบ นิยมทำตัวเรียบๆ เงียบอย่างมีภูมิฐาน ข้อ 8 เรื่องของระเบียบวินัยในชีวิต ยาจกทั้งหลายมักจะมีนิสัยไม่ชอบควบคุมตัวเอง แต่จะยอมให้คนอื่นมาควบคุมชีวิตให้ ก็เลยต้องเป็นลูกน้องเขาอยู่ร่ำไป แต่เศรษฐีทั้งหลายมีนิสัยชอบบัญญัติวินัยให้ตัวเองอย่างเคร่งครัด มีปรัชญาชีวิตอยู่มากมาย จึงอยู่ในกรอบอย่างชนิดที่เป็นนายตัวเองได้ แล้วก็ง่ายที่จะเป็นนายของคนอื่นด้วย เพราะชีวิตมีกรอบนั่นเอง ข้อที่ 9 เรื่องความระมัดระวังความรัดกุมในชีวิต ยาจกทั้งหลายมักจะมีนิสัยหละหลวมในข้อกฎหมาย จึงมักจะผิดพลาดมาก ไอ้ที่พลาดแล้วก็แก้ไขได้ยากด้วย แต่เศรษฐีทั้งหลายมีนิสัยรัดกุมในข้อกฎหมาย จึงผิดพลาดน้อย และที่พลาดไปบ้างก็พอแก้ไขได้ เพราะเขาระวังตัวเองอยู่เสมอนั่นเอง ข้อที่ 10 การเที่ยวเตร่ ยาจกทั้งหลายมักจะมีนิสัยชอบเที่ยวแหล่งอบายมุขจึงเจอแต่เรื่องตกต่ำในชีวิตเหมือนกับตกนรกทั้งเป็น แล้วก็สูญเสียโอกาสแห่งความเจริญก้าวหน้าไป แต่เศรษฐีทั้งหลายมักจะมีนิสัยชอบเที่ยวในที่ที่เจริญกว่า แล้วก็ที่ที่สงบตามธรรมชาติ เพื่อให้เกิดความคิดสร้างสรรค์ ชีวิตก็จะเต็มไปด้วยการพัฒนาแล้วพัฒนาอีก ข้อที่ 11 เรื่องครอบครัว ยาจกทั้งหลายมักจะมีนิสัยดูดายครอบครัว ทะเลาะเบาะแว้งกันบ่อย ครอบครัวแตกแยก แต่ละครั้งก็มีการสูญเสียมากมาย ชีวิตแปรปรวนขึ้นขึ้นลงลง แต่เศรษฐีทั้งหลายมีนิสัยรักครอบครัว พยายามพัฒนารักษาครอบครัวเป็นอย่างยิ่ง ชีวิตของเขาจึงมั่นคง ข้อ 12 การเลี้ยงดู ยาจกทั้งหลายมักจะมีนิสัยเลี้ยงลูกตามยถากรรม ตามใจเมื่อตามใจได้ เมื่อตามใจไม่ได้ก็ดุด่าตามอารมณ์ เด็กก็ไม่ได้มีหลักชีวิต แล้วก็ถูกเพื่อนๆดูดไปตามกระแส การเลี้ยงลูกก็ไม่ได้เหมือนกัน ผิดกันมากเลยกับเศรษฐี สำหรับเศรษฐีทั้งหลายก็จะมีนิสัยเลี้ยงลูกอย่างฝึกฝน ฝึกฝนให้เขามีความขยันอดทน ทันคน มีความกล้าหาญ เด็กก็เลยมีหลักชีวิตที่ดี แล้วก็มีโอกาสเจริญก้าวหน้ามากๆ ข้อ 13 การฝึกลูก ยาจกทั้งหลายมักจะมีนิสัยฝึกลูกให้ใช้เงินตั้งแต่เล็กจนโต แต่มักจะบีบคั้นจิตใจลูกเพราะเหตุแห่งเงิน เมื่อลูกเรียนจบก็ปล่อยตามยถากรรม อัตราความกตัญญูของลูกจึงมีน้อย แต่เศรษฐีทั้งหลายก็มีนิสัยฝึกลูกให้หาเงินตั้งแต่เล็กๆ สอนให้เห็นคุณค่าของเงิน และก็รับผิดชอบการใช้เงิน เมื่อลูกเรียนจบก็จัดระบบการงานให้ ลูกๆก็มีความกตัญญู ครอบครัวก็มีความเจริญ ข้อ 14 ความสัมพันธ์กับลูก ยาจกทั้งหลายมักจะมีนิสัยหวังพึ่งลูก สร้างลูกขึ้นมาเพื่อตัวเองจะได้พึ่งพิงยามแก่ชรา จึงเอาความคาดหวังไปยัดเยียดให้กับลูกมากจนเกินไป เมื่อลูกหนักใจจนทนไม่ได้ ก็จะพยายามหนีไป แต่เศรษฐีทั้งหลายมีนิสัยตั้งตนเป็นที่พึ่งของลูก สร้างลูกเพื่อสืบทอดอุดมคติของตนหรือว่าปั้นเขาให้สำเร็จตามอุดมคติของเขาเอง ข้อ 15 การรักษาลูก ยาจกทั้งหลายมักจะไม่ห้ามลูกจากอบายภูมิ ลูกก็จะมั่วสุมกับเพื่อนผู้จมอยู่ในอบายมุข เขาจึงรักษาลูกไว้ไม่ได้ แต่เศรษฐีทั้งหลายมักจะห้ามลูกไม่ให้คบมิตรไปสู่อบายภูมิที่ชอบมั่วสุมอบายมุข เพราะฉะนั้นเขาก็เลยรักษาลูกไปได้ด้วยดี ข้อ 16 เรื่องของความบันเทิง ยาจกทั้งหลายมักจะมีนิสัยทำบ้านให้เป็นนรก แล้วก็ออกไปหาความบันเทิงนอกบ้าน แต่เศรษฐีทั้งหลายชอบสรรหาความบันเทิงในบ้าน พยายามทำบ้านให้เป็นสวรรค์ มีสิ่งต่างๆที่ชีวิตต้องการอยู่ในบ้าน ข้อ 17 เรื่องของการกีฬา ยาจกทั้งหลายมักจะมีนิสัยชอบเล่นกีฬาเอามัน และก็เสียเวลามาก แต่ได้ประโยชน์น้อย ส่วนเศรษฐีทั้งหลายมีนิสัยชอบเล่นกีฬาที่สามารถทำเงินได้ด้วย จึงได้ประโยชน์จากทุกเวลาที่เสียไป ข้อ 18 การละเล่นต่างๆ ยาจกทั้งหลายมักจะมีนิสัยชอบการละเล่นที่ใช้กำลัง เพราะฉะนั้นร่างกายจะพัฒนามากกว่าสติปัญญา ส่วนเศรษฐีทั้งหลายมีนิสัยชอบการละเล่นที่ใช้ความคิด สติปัญญาจึงพัฒนาอยู่ตลอดเวลานั่นเอง ข้อ 19 วาจาหรือว่าคำพูด ยาจกทั้งหลายมักจะมีนิสัยพูดจาทำลายไมตรี และก็ไม่ให้เกียรติคน ก็เลยเสียประโยชน์ปัจจุบันแล้วก็หมดโอกาสได้ประโยชน์ในอนาคตทันที ส่วนเศรษฐีทั้งหลายก็จะมีนิสัยพูดจาสมานไมตรี แล้วก็ให้เกียรติคนอื่นเสมอ เพื่อการสร้างสรรค์ประโยชน์ร่วมกันในอนาคต ข้อ 20 เรื่องของความกลัวยาจกทั้งหลายมักจะกลัวคนอื่นจะรู้ว่าตัวเองนั้นจน ก็เลยพยายามอวดมั่งอวดมี ชอบโชว์ของยี่ห้อราคาแพงต่างๆ เพราะคิดว่าการมีจะทำให้ตัวเองสำคัญเหนือคนอื่น ก็เลยต้องเฝ้าระวังรักษาสมบัติราคาแพงของตัวเองเอาไว้ ผู้คนจำนวนหนึ่งก็จะช่วยกันฉกชิงแย่งใช้ ส่วนอีกจำนวนหนึ่งก็สมเพชแล้วก็เดินจากเขาไป ส่วนเศรษฐีทั้งหลายมักจะกลัวคนอื่นรู้ว่าตัวเองรวย ก็จะเก็บทรัพย์อย่างรัดกุม แล้วก็ทำตัวเรียบๆ ใช้สอยทรัพย์ให้เกิดประโยชน์แก่ตัวและบริวาร และก็ทำให้ทรัพย์ที่มีอยู่มีคุณค่ามากยิ่งขึ้นไป ข้อ 21 การสะสมสิ่งของก็แตกต่างกันเหมือนกัน ยาจกทั้งหลายมักจะมีนิสัยชอบสะสมของที่มีมูลค่าเสื่อมลงเสมอนะคะ เลี้ยงคนโน้นที เลี้ยงคนนี้ที มีแต่จ่าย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 อย่างเดียว บางทีก็สะสมเมียน้อย สะสมหนี้ สะสมเพื่อนที่ไม่ดี มั่วใบมุกมากขึ้น และก็ของที่ไร้ประโยชน์ต่างๆ ก็สะสม ส่วนเศรษฐีทั้งหลายมีนิสัยสะสมสิ่งที่มีมูลค่าเพิ่มขึ้นได้เรื่อยๆ อย่างเช่นกิจการต่างๆ หุ้น ที่ดิน พระเครื่องนั่นเอง ต่อมาข้อ 22 เรื่องของการใช้สิ่งของ อันนี้ก็เหมือนกัน ยาจกทั้งหลายมักจะมีนิสัยใช้ของไม่คุ้ม ใช้แล้วก็ทิ้งๆขว้างๆ ไร้ระเบียบโดยไม่ตั้งใจรักษา เมื่อเสื่อมเสียก็ปล่อยปละละเลยไม่ซ่อมแซม กองสุมกันอยู่อย่างไร้ประโยชน์ ส่วนเศรษฐีทั้งหลายเขามีนิสัยใช้ของอย่างคุ้มค่า รักษาอย่างเป็นระเบียบเพื่อการใช้ที่ยาวนาน ถ้าเสียก็ซ่อมแซมจนกว่าจะซ่อมไม่ได้ จากนั้นจึงผันไปเพื่อประโยชน์อย่างอื่น ข้อ 23 เรื่องของการให้ ยาจกทั้งหลายมักจะมีนิสัยให้ตามความพอใจ หลงใครก็ให้คนนั้น ไม่พอใจใครก็ไม่ให้คนนั้น แม้ว่าจะเป็นสิทธิ์ของเขาก็ยังไม่ให้ จึงสะสมความไม่เป็นธรรมและก็การบั่นทอนกันเอง อาณาจักรก็เกิดไม่ได้ หรือเกิดแล้วก็ตั้งอยู่ไม่ได้ กิจการก็ต้องล้มไป ส่วนเศรษฐีทั้งหลายมีนิสัยให้โดยระบบ อย่างเช่น ตามระบบงาน ระบบองค์กร ระบบความเป็นธรรม ระบบคุณธรรม อาณาจักรของเขาจึงเติบโตมาก เพราะเขามีจังหวะในการให้นั่นเอง ข้อ 24 การรับ ยาจกทั้งหลายมักจะมีนิสัย ก็คือเมื่อรับสิ่งใดจากใคร ก็มักจะดีใจว่า เฮ้ย ได้ของฟรี แล้วก็ไม่ได้ยินดีหรือว่าขวนขวายที่จะให้ตอบ คนทั้งหลายจึงค่อยๆ หยุดที่จะให้เขา ส่วนเศรษฐีทั้งหลายก็มีนิสัยที่ว่า เมื่อรับสิ่งใดจากใครก็ต้องหาทางให้ตอบแทน คนทั้งหลายจึงชอบที่จะให้เขา ข้อที่ 25 ความตระหนี่หรือว่าความงกอันนี้ก็มีเหมือนกันทั้งเศรษฐีและยาจกเลย แต่ว่าที่แตกต่างกันก็คือ ยาจกทั้งหลายมักจะมีนิสัยเห็นแก่เล็กแก่น้อย จนเสียประโยชน์ใหญ่ จึงไม่เคยรวยสักที แม้ว่าจะมีโอกาสอยู่บ้างก็ตาม ส่วนเศรษฐีทั้งหลายมีนิสัยยอมเสียเล็กเสียน้อยเพื่อประโยชน์ส่วนใหญ่ เขาจึงมีโอกาสที่จะร่ำรวยมากกว่านั่นเอง ข้อ 26 การประหยัด ยาจกทั้งหลายก็จะประหยัดเหมือนกัน ประหยัดโดยที่ไม่ได้จ่ายแม้กระทั่งในสิ่งที่ควรจ่าย โดยที่ไม่ได้ใยดีผลดีผลเสียอย่างต่อเนื่อง ก็เลยไม่ได้คุณค่าที่ควรจะได้ ส่วนเศรษฐีทั้งหลายเขามีนิสัยประหยัดด้วยการจ่ายให้คุ้มค่า มีการประเมินผลดีผลเสียต่อเนื่องว่าสิ่งที่เราจะซื้อ สิ่งที่เราจะทำผลดีผลเสียเป็นยังไง เขาจึงได้คุณค่าที่ควรจะได้ ข้อที่ 27 การจ่าย ยาจกทั้งหลายมักจะมีนิสัยจ่ายตามความเห่อหรือว่าจ่ายตามๆกัน โดยที่ไม่ได้ประเมินความคุ้มค่า จึงมักจะจ่ายมากแต่ว่าได้ผลน้อย ส่วนเศรษฐีทั้งหลายมีนิสัยจ่ายอย่างรัดกุมและก็มีความคุ้มค่า ทุกรายการจ่ายมักจะมีเหตุผลที่ชัดเจน เขาจึงมักจะจ่ายน้อยแต่ว่าได้ผลมากกว่า ข้อที่ 28 ความรู้ ยาจกทั้งหลายมักจะมีนิสัยไม่ใส่ใจความรู้ เมื่อต้องเรียนก็สักแต่ว่าเรียนเพื่อให้ได้ใบปริญญา เต็มไปด้วยข้อมูลที่ไม่ได้ถ่องถ้วน และก็มักที่จะยึดข้อมูลเฉพาะด้านหรือว่าเฉพาะยุค แม้ว่าเรียนมาก แต่ก็คลำหาทางสำเร็จไม่เจอ แต่เศรษฐีทั้งหลายมีนิสัยเคารพและก็ขวนขวายในการแสวงหาความรู้อยู่เสมอ ให้ความสำคัญกับการเรียนรู้ในชีวิต รวมถึงจากประสบการณ์จริงมากกว่าใบปริญญา เพราะฉะนั้นเขาก็เต็มไปด้วยความรู้ที่ใช้สร้างความสำเร็จได้จริง ข้อที่ 29 การเลือกภารกิจ ยาจกทั้งหลายมักจะมีนิสัยมองไปในอดีต แล้วก็ทำตามความเคยชินกับอดีตที่ทำสืบต่อกันมา การงานของเขาจึงมักจะไม่เข้ากับยุคสมัย ส่วนเศรษฐีทั้งหลายมีนิสัยมองไปในอนาคต วิเคราะห์หาความต้องการของโลกว่าโลกนั้นต้องการอะไรในอนาคต แล้วก็เลือกสร้างงานที่โลกต้องการในโครงสร้างหลักของระบบเศรษฐกิจ การงานของเขาก็เลยมีแนวโน้มที่มั่นคง ข้อ 30 เรื่องของการทำงาน ยาจกทั้งหลายมักจะมีนิสัยขี้เกียจทำงาน ถ้าจำเป็นจะต้องทำ ก็ทำอย่างมักง่าย ไม่ได้ทุ่มเทจิตใจอะไร แล้วก็ไม่ได้ใช้หัวคิดเพื่อที่จะพิจารณาสิ่งต่างๆ งานของพวกเขาจึงเหมือนกับตั้งไข่ล้มต้มไข่ลุกอยู่ตลอดเวลา ส่วนเศรษฐีทั้งหลายมีนิสัยชอบทำงานใหญ่ กล้าที่จะรับผิดชอบภาระงานหนักยุ่งยาก จึงมีโอกาสรวยมากกว่า ส่วนเศรษฐีทั้งหลายมักจะชอบทำงานเล็กน้อย เพราะว่ากลัวความรับผิดชอบหนัก ก็เลยไม่ได้มีหลักให้รวย เวลาทำงานของเศรษฐี เศรษฐีเขาก็จะมีนิสัยทำงานอย่างจริงจัง ใช้ทั้งสมองและก็หัวใจ ทุ่มเทให้กับการสร้างผลงานอย่างเต็มที่ ผลงานของพวกเขาจึงเติบโตอย่างรวดเร็ว ข้อ 31 เรื่องของคุณภาพ ยาจกทั้งหลาย ทั้งคิดการเล็ก และก็ทำงานเล็กน้อย แล้วก็ยังช่วยอีก แล้วก็ยังปล่อยให้มันผ่านแม้กระทั่งข้อบกพร่องใหญ่ๆ เพราะฉะนั้นก็เลยผลงานก็ไม่ค่อยได้เรื่องสักเท่าไหร่ ส่วนเศรษฐีทั้งหลายแม้ว่าจะคิดการใหญ่ แต่ว่าเขาทำงานอย่างละเอียด ไม่ยอมให้ผ่านแม้ข้อบกพร่องเล็กๆน้อยๆ เขาจึงได้ผลงานที่ดี ข้อ 32 ในเรื่องของการคบคน ยาจกทั้งหลายมักจะมีนิสัยชอบคบคนมาก แต่ไม่ได้มีการสร้างสรรค์ ไม่ได้มีขอบเขตที่ชัดเจนระหว่างกัน จึงมักจะก้าวล่วงละเมิดกันเป็นประจำ ความสัมพันธ์จึงเป็นพิษอยู่เนืองๆ ส่วนเศรษฐีทั้งหลายมีนิสัยคบคนน้อย แต่ว่าสร้างสรรค์ ไม่ได้คลุกคลีตีโมง แต่ว่ามีขอบเขตที่ชัดเจนระหว่างคู่สัมพันธ์ที่คบหา จึงมีมารยาทที่ดีระหว่างกัน แล้วก็มีความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างจะยั่งยืน ข้อ 33 การเลือกคบคน ยาจกทั้งหลายมักจะมีนิสัยคบเพื่อนกิน เพื่อนเที่ยว เฮฮาไปวันๆ เมื่อคบใครแล้วก็มักจะเล่นหัวดูหมิ่นกันเอง หวังพึ่งพิงแล้วก็ตักตวงผลประโยชน์จากกันตามโอกาส ส่วนเศรษฐีทั้งหลายเขาก็จะมีนิสัยชอบคบคนแบบว่าลึกซึ้งแล้วก็มุ่งพัฒนา เมื่อคบใครแล้วก็จะพยายามหาทางให้ได้ใช้ความสามารถในการสร้างสรรค์ และแบ่งปันผลประโยชน์กันตามระบบ ข้อ 34 เรื่องของการจัดความสัมพันธ์ในสังคม ยาจกทั้งหลายมักจะมีนิสัยชอบทำคนในให้กลายเป็นคนนอก ด้วยเหตุแห่งความลำเอียง เรื่องของเพศ เรื่องวัย เรื่องสายเลือด เรื่องการศึกษา เรื่องศาสนา ความคิดเห็น หรือว่าวิธีการที่แตกต่าง แล้วก็ความไม่เป็นธรรมต่างๆ นานา นอกจากจะตั้งอาณาจักรไม่ได้แล้ว สิ่งที่มีอยู่แล้วก็ร่อยหรอเล็กลงอีก ส่วนเศรษฐีทั้งหลายก็มีนิสัยชอบทำคนนอกให้มาเป็นคนใน ด้วยการให้เกียรติ มอบความสำคัญ ภารกิจท้าทาย แล้วก็รวมถึงการแบ่งปันผลประโยชน์อย่างเป็นธรรม เมื่อคนเก่งมาอยู่ด้วยพร้อมกับระบบที่ลงตัว การสร้างบริษัท การสร้างอาณาจักรมันก็จะยิ่งใหญ่มากยิ่งขึ้น ข้อ 35 เรื่องของการดูแลคน ยาจกทั้งหลายมักจะดูดายคนใกล้ตัว แต่ไปเอาใจคนไกลจนถูกคนใกล้เคียงทรยศ แล้วก็ควบคุมคนไกลก็ไม่ได้ จึงมีแต่เสียกับเสีย ส่วนเศรษฐีทั้งหลายก็จะสังเกตได้ว่า มีนิสัยดูแลคนใกล้ แล้วก็มักจะไม่ค่อยสนใจคนไกล จึงทำให้ผู้คนที่อยู่รอบตัวเขา ใกล้ตัวเขาเนี่ยจงรักภักดีมาก แล้วก็ช่วยกันสานสร้างความสำเร็จด้วยความสัมพันธ์ระยะยาว ข้อ 36 การใช้คน ยาจกทั้งหลายมักจะมีนิสัยหลอกใช้คนให้ทำเพื่อตัวเป็นคราวๆไป ผู้คนก็ไม่ได้ไว้วางใจแล้วก็ถอยหนีไปในที่สุด ส่วนเศรษฐีทั้งหลายชอบจัดระบบโครงสร้างที่ชัดเจน แล้วก็ชักชวนให้คนเข้ามาอยู่ด้วย เพื่อประโยชน์ของตัวและก็ประโยชน์ขององค์กร ผู้คนก็ยินดีที่จะร่วมภารกิจด้วยนั่นเอง ข้อ 37 เรื่องของการทำงานเป็นทีมก็เหมือนกัน ยาจกทั้งหลายมักจะมีนิสัยชอบทำงานในระบบนายกับข้า ต้องการเป็นใหญ่แต่เพียงผู้เดียว กลัวคนอื่นจะเทียมตัว ก็เลยกดคนของตัวเอง แกล้งคนเก่ง แล้วก็ไม่ได้แบ่งสิ่งที่ควรแบ่ง อันนี้นอกจากจะไม่สามารถสร้างอาณาจักรได้แล้ว สิ่งที่มีอยู่น้อยแต่เดิมก็ค่อยๆน้อยลงไปอีก ร่อยหรอลงไปอีกเรื่อยๆ เหลือแต่ข้าไร้คุณภาพก็ยังยอมเป็นทาสรับใช้อยู่ ส่วนเศรษฐีทั้งหลายก็จะมีนิสัยชอบทำงานในระบบทีม รู้จักกระจายงาน แบ่งปันทรัพยากร จัดสรรประโยชน์และพัฒนาระบบการประสานงานที่ชัดเจน เขาจึงสร้างอาณาจักรให้ยิ่งใหญ่ได้ ข้อ 38 เรื่องของมิตรกับศัตรู ยาจกทั้งหลายมักจะมีนิสัยชอบทำมิตรให้กลายเป็นศัตรู ด้วยการตั้งข้อสงสัย กล่าวหาว่ากัน ด้วยสิ่งที่ไม่ได้เป็นธรรมต่างๆ นานา ชีวิตจึงมีแต่ธุรกรรม เศรษฐีทั้งหลายก็จะมีนิสัยชอบทำศัตรูให้กลายเป็นมิตร จึงเกิดพันธมิตรทางธุรกิจเพื่อลดความเสียหายจากการแข่งขัน ชีวิตอย่างราบรื่นสำเร็จไปได้เรื่อยๆ ข้อ 39 การช่วยเหลือ ยาจกทั้งหลายมีนิสัยชอบช่วยคนรุ่งเรือง และคนดังดูหมิ่นคนธรรมดา และก็จะเหยียบย่ำซ้ำเติมคนล้ม จึงเป็นนักประจบสอพลอ ก็ต้องคอยรับใช้เขาอยู่ตลอดเวลา และก็ต้องสร้างศัตรูรอบด้านเอาไว้บั่นทอนตัวเอง ส่วนเศรษฐีทั้งหลายมีนิสัยชอบช่วยเหลือคนอ่อนแอและคนล้ม การช่วยเหลือของเขาจึงมีค่าและเป็นที่ประทับใจมาก ข้อ 40 ด้านความคิดเห็น ยาจกทั้งหลายมักจะมีความคิดเห็นอย่างเอาเป็นเอาตาย สร้างศัตรูต่างความคิดเห็นโดยไม่จำเป็น จึงเสียประโยชน์ที่พึ่งได้ไปอย่างมากมาย ส่วนเศรษฐีทั้งหลายมีนิสัยไม่ยึดความคิดเห็นอะไรที่เหนียวแน่น ปรับเปลี่ยนความคิดเห็นเพื่อรักษาความสมานฉันท์ โดยมีหลักว่าประโยชน์สุขของทุกฝ่ายสำคัญสูงสุด และข้อสุดท้ายข้อ 41 นะคะ เรื่องของการแบ่งปันผลประโยชน์ ยาจกทั้งหลายมักจะมีนิสัยหวงผลประโยชน์ มักจะจ้องเอาเปรียบคนอื่นเพื่อประโยชน์ของตัวเอง ผู้ร่วมงานก็เลยไร้ความหวัง แล้วก็ในที่สุดก็ดิ้นรนไปอยู่ที่อื่นนั่นเอง ส่วนเศรษฐีทั้งหลายมีนิสัยดี ยินดีที่จะแบ่งปันประโยชน์ แล้วก็ให้คนอื่นได้อย่างทั่วถึง นิยมใช้หลายระบบร่วมกันอย่างซับซ้อน แต่ว่ามีความชัดเจน ผู้ร่วมงานก็มีความหวัง แล้วก็จะทุ่มเททำงานอย่างเต็มที่